การสร้างประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ต้องเกิดจากทุกคนทุกฝ่ายร่วมกันผลักดัน การมีศูนย์กลางที่รวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน จะเป็นหลักสำคัญที่ทำให้การพัฒนาประชาธิปไตย รวมถึงการแก้ไขปัญหาประเทศ มุ่งสู่เป้าหมายสำเร็จได้เร็วขึ้น ภายใต้หลักการ ภายใต้อุดมการณ์ที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เอาละทุกคนใกล้เลือกตั้งเข้ามาทุกทีแล้วสินะ ก่อนอื่นต้องขอบใจทุกคนมากที่มีความกระตือรือร้น และตื่นตัวในการรักษาสิทธิและเสรีภาพที่ตนเองมีอยู่ และมุ่งมั่นที่จะร่วมสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริง ให้เกิดขึ้นในชุมชนของเรานะ แน่นอนครับกำนัน อย่างที่กำนันบอกว่าอยากเห็นชุมชนพัฒนาขึ้น เราต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาในการร่วมสร้างประชาธิปไตย เพื่อจะได้ไม่เสียโอกาสได้ตัวแทนที่ดีที่พึงประสงค์มาบริหารชุมชนของเรายังไงล่ะครับ ถูกต้องเลยล่ะ แต่ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นจริงได้ ไม่ใช่ต่างคนต่างทำต่างคนต่างคิด แต่หากเราต้องรวมพลังกันดำเนินกิจกรรมในแนวทางเดียวกัน เพราะเหตุนี้จึงต้องมีศูนย์กลางที่จะเป็นแหล่งรวมพลังให้เราสามารถขับเคลื่อนประชาธิปไตยไปในแนวทางเดียวกันได้นั่นเอง อ๋อ ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย อย่างที่บอกไว้ครั้งที่แล้วใช่ไหมครับ ใช่แล้วละและวันนี้จะมีเจ้าหน้าที่จากคณะกรรมการการเลือกตั้งมาร่วมให้ความรู้เกี่ยวกับศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยอย่างกระจ่างแจ้งในทุกแง่มุม ใครสงสัยตรงไหน สอบถามโดยตรงได้เลยนะ
สวัสดีครับทุกคน พร้อมหรือยังที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประชาธิปไตย เพื่อชุมชนที่เข้มแข็งไปด้วยกัน
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วครับ
ก่อนอื่นพวกเราอยากรู้ที่มาของศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตย เพื่อที่เราจะได้เข้าใจกระบวนการทำงานและการดำเนินงานของศูนย์ได้อย่างถ่องแท้มากขึ้นค่ะ
ก่อนอื่นพวกเราอยากรู้ที่มาของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย เพื่อที่เราจะได้เข้าใจกระบวนการทำงาน และการดำเนินงานของศูนย์ได้อย่างถ่องแท้มากขึ้นครับ
สำหรับศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย เป็นศูนย์กลางที่กกตนั้น ได้ร่วมมือกับสำนักส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย หรือกศน ช่วยกันสร้างอาสาสมัครเพื่อเป็นกลไกขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในชุมชน ให้มีความเข้มแข็ง ซึ่งมีการบูรณาการกับอีกหลายภาคส่วน
แล้วภาคส่วนต่างๆที่ทำงานร่วมกับศสปชตนั้นมีใครบ้าง และมีการคัดเลือกจากอะไรครับ
สำหรับพลเมืองและภาคส่วนต่างๆ ที่มาร่วมช่วยกันดำเนินภารกิจของศูนย์เรานั้น มีหลายภาคส่วนในชุมชน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงภาคประชาชน ซึ่งกลุ่มบุคคลเหล่านี้ต่างเสียสละสมัครใจทำงานเพื่อส่วนรวม โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นเลยล่ะครับ
ศสปชต มีหน้าที่อะไรและสำคัญกับชุมชนเราอย่างไรบ้างล่ะครับ
เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ หลักๆเลยคือ เรามีสถานที่ที่ใช้เป็นศูนย์กลางพัฒนาประชาธิปไตย โดยที่ตรงนี้นั้นมีไว้สำหรับกรรมการสสปชต ผู้นำชุมชน และประชาชนในตำบล ใช้เป็นที่ประชุมร่วมคิด ร่วมวางแผนทำงานต่างๆ ปฏิบัติภารกิจสำคัญในการให้ความรู้เกี่ยวกับการเป็นพลเมืองคุณภาพ ประชาธิปไตยและการเลือกตั้ง ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมประชาธิปไตย และหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย
แล้วกิจกรรมประชาธิปไตยในชุมชนที่ว่านั้นมีอะไรบ้าง
ก็อย่างเช่น กิจกรรมการพัฒนาหมู่บ้าน งานรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อม กิจกรรมวันผู้สูงอายุ และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งล้วนเป็นการส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตชาวบ้านในชุมชนเรานั่นเองครับ
เมื่อสักครู่ได้ยินถึงคำว่า หมู่บ้านพลเมืองดี วิถีประชาธิปไตย และอยากทราบว่ามีความสำคัญกับการดำเนินงานของสสปชตอย่างไรครับ
หมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย ก็คือหมู่บ้านที่ประชาชนส่วนใหญ่มีวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย หรือได้รับการยอมรับจากหมู่บ้านอื่นๆว่าเป็นแบบอย่างของหมู่บ้านประชาธิปไตย ซึ่งโครงการนี้จะเป็นต้นแบบที่จะขยายผลให้ในหลายๆชุมชน เกิดการตื่นตัวในการร่วมสร้างชุมชนแห่งประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง นอกจากนี้ยังมีการร่วมขยายเครือข่ายพลเมืองที่มีคุณภาพให้มากขึ้นเพื่อเป็นฐานพลังในการขับเคลื่อนและพัฒนาประชาธิปไตยอย่างกว้างขวางและต่อเนื่อง และอีกหน้าที่หลักสำคัญก็คือ สร้างการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายมาช่วยกันทำให้การเลือกตั้งมีคุณภาพ ทั้งช่วงก่อน ระหว่าง และหลังการเลือกตั้งนั่นเองครับ
ในช่วงเลือกตั้ง เราจะทำอย่างไรให้คนตื่นตัวและให้ความสำคัญกับการเลือกตั้ง และใช้สิทธิและเสรีภาพของตนเองได้อย่างเต็มที่บ้างครับ
กิจกรรมสำคัญที่สสปชต.ได้ดำเนินการมาตลอดอย่างต่อเนื่องก็คือ กิจกรรม 6 สัปดาห์ประชาธิปไตย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ประชาชน ชุมชน และสถานศึกษา หรือโรงเรียนในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมตลอดระยะเวลา 6 สัปดาห์ที่มีการเลือกตั้ง โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ประกาศให้มีการเลือกตั้ง ในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป ตั้งแต่เริ่มวางแผนการดำเนินงานซักซ้อมการรณรงค์เลือกตั้ง สาธิตการจัดกิจกรรม พร้อมลงพื้นที่จริงให้ความรู้สู่ชุมชนรอบด้านการเลือกตั้ง จนสัปดาห์สุดท้ายในการร่วมกระตุ้นชาวบ้าน เชิญชวนให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างมีคุณภาพ กิจกรรมเหล่านี้สามารถปรับระยะเวลาได้ไปตามความเหมาะสม
แล้วประชาชนอย่างพวกเราจะมีส่วนร่วมกับสสปชตได้อย่างไรบ้างล่ะคะ
ได้แทบทุกส่วนการทำงานเลยล่ะครับ อย่างแรกเลย เราต้องมีความรู้ความเข้าใจในประชาธิปไตยอย่างถ่องแท้ โดยเข้าอบรมหลักสูตรพลเมืองคุณภาพ โดยมีกกสสปชตร่วมเป็นวิทยากร จากนั้นก็นำความรู้วิถีประชาธิปไตยที่ได้ไป เผยแพร่ส่งต่อให้กับคนในครอบครัว และผู้ใกล้ชิดได้เข้าใจไปพร้อมๆกัน รวมเป็นอาสาสมัครเพื่อสนับสนุนงานของสสปชตและเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่สสปชตจัดขึ้น รวมถึงร่วมด้วยช่วยกันรณรงค์ให้ชาวบ้านมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เป็นหูเป็นตาในการช่วยตรวจสอบการเลือกตั้ง จนเสร็จสิ้นเลยทีเดียวครับ
โอ้โห ดีจังเลยครับ ชาวบ้านอย่างเราเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างประชาธิปไตยได้หลาย ๆ วิธีเลยทีเดียว
ถูกต้องเลยครับ
เอาอย่างนั้นพวกเราทุกคนก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับสสปชต สร้างชุมชนของเราให้เป็นชุมชนแห่งประชาธิปไตยที่เข้มแข็งไปด้วยกันเถอะนะ
ได้เลยได้เลยได้เลยจ้ะพ่อกำนัน
ได้เลย ได้เลย ได้เลยเจ้าพ่อกำนัน ได้เลย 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 ได้เลยเจ้าพ่อกำนัน ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยไม่ใช่ศูนย์ของใครคนใดคนหนึ่ง หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง แต่เป็นศูนย์รวมใจของทุกคนที่จะช่วยกันปลูกต้นไม้ประชาธิปไตยให้เจริญงอกงาม เพื่อชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีของคนในท้องถิ่นทุกคน